เจ้ ประจำเดือนหนูมา ไปซื้อผ้าอนามัยให้หน่อยดิ
เฮ้ย น้องสาวเจ๊โตเป็นสาวแล้ว ว่าแต่จะเอาแบบใส่หรือแบบสอดอะกลางวันหรือกลางคืน หนาหรือบาง สั้นหรือยาว แบบมีปีกไหมแพ็คหนึ่งเอากี่ชิ้น เอาขนาดไหนดี 23 25 30 35 40 หรือ 45 ว่าไงจะเอาแบบไหนอะ
งง ใช้ PIRIOSA ผ้าอนามัยแบบกางเกงเหอะ
แล้วมันง่ายกว่าแบบอื่นยังไงอะ
PIRIOSA ผ้าอนามัยแบบกางเกงที่ออกแบบมาให้เราใช้ง่ายที่สุด เพียง ฉีก หยิบ กาง สวมใส่แบบกางเกงชั้นในได้ทันที จะมามากมาน้อย กลางวันกลางคืน พกพาแบบเดียว ใช้ได้ครบทุกสถานการณ์ จบ
โหง่ายจริงด้วย เป็นผ้าอนามัยที่เข้าใจผู้หญิงสุดๆอะ
PIRIOSA กลางวันก็ซ่า กลางคืนก็ safe มีจำหน่ายแล้วที่